เราจนมุมแล้วป่ะ
อุ้ยอย่างนี้ล้อหลอกกันนะนึกว่าจะใส่แล้ว
แต่มันก็ไม่สนุกเลยครับ
ไม่ชอบให้อะไร
คือรู้ไหมครับเขาอยากเล่นนะครับผมแค่ไม่อยากเดินตามเกมเขาอะมันเคี้ยวครับอยากแกล้งคน
เอ้ยน่าสนุกแฮะ
ก็เดี๋ยวผมปลด protect เลยครับปลด protect ผมแล้วก็เดี๋ยวเล่นเรื่องชิงสีครับ
อุ้ยชิงสี
มาที่เป็นมี protect ไหม
เอาแล้วไง
ผมขอปลด protect ผมครับ
เอาผมเมมเบอร์ชิริวไม่ได้อ่ะเป็นเพราะอะไรอ่ะ
ไม่มีไม่มี
อ่างั้นก็ชิงสีได้นะฮะที่เป็นเรื่องชิงสีนี้
ไม่ไม่น่าชิงน่าจะเป็นไล่ปะ
ไล่เป็นไล่เป็นไล่เป็นไล่
พี่เป้ว่าไงครับ จะจะเล่นหรือว่าจะเปลี่ยนครับ ถ้าเปลี่ยนก็
ชิงสีแล้ว
พรุ่งนี้เล่นเลยก็ได้ครับ
เอาแล้ว
ถ้าเปลี่ยนพรุ่งนี้เล่นเลยหมายถึงถ้าไม่เปลี่ยนหรือเปล่า
พูดผิดครับพี่
อ๋อ
ขอโทษครับ
โอเค
ถ้าไม่เปลี่ยนก็เล่นเลยครับ
ส่วนเรื่องของไอ้เนี่ยพี่ตาเรื่องกฎก็เดี๋ยวให้พี่ไปไป
เดี๋ยวว่าเดี๋ยวเดี๋ยวขออันนี้มันเข้าใจเข้าใจทั้งสองมุมแหละเข้าใจแหละเหมือนที่เฉินพูดอะพี่ก็คิดตั้งแต่แรกแล้วว่ามันเออมันก็แปลกๆว่าเดี๋ยวต้องดูก่อนว่ามันมัน
ใช่
สามสี่ห้า
ควรจะเป็นประมาณไหน
ผมก็เมมไปแล้วมันไม่ถูกได้ไงวะ
อ่าตัวนี้เอาแบบนี้ไปก่อนแล้วก็ตรงนี้ที่ไม่ได้ครับเขายื่นไล่สีแล้วฮะตรงนี้เราตัดสินใจยังไงเอ่ย
แย่แล้วตอนนี้สุดเลยครับ
โอ้ได้ละเมมได้ละ
ลองคุยกับเขาดูก่อนนะครับว่ามันเป็นเวไหนได้บ้าง
เอาแล้วไง
ถ้าถ้าเกิดว่าทิปเปอร์เนสเปลี่ยนเลยเนี่ยโค้ชจะต้องปลด protect ไหมปลดเหมือนเดิมปะ
ก็เดี๋ยวรอดูก่อนรอดูก่อน
กูหลุดเลยไปกินนี้
เวกเวก
ปา
อ๋ออ้วนเดี๋ยวตรงเนี้ยของโค้ชเขามีเขามี
เฮ้ย
มันไม่ต้องปลด protect เขาแตกแล้วเดี๋ยวเขามีค่าปรับด้วยอีกล้านนึง
ชิริว
เดี๋ยวพี่มนัทมารับบินดิพี่มนัท
ถ้าผมปลด protect เขาทิ้งกันนะ
ครับ
ประกาศประกาศลง
ทีนี้อยู่ที่ทีเป็นเซนแล้วครับว่า
มังกรทองเว้ย
ทีได้ดีครับป้า
เฮ้ยมึงจะจ่ายสี่จริงเหรอ มังกรเว้ยมังกร
ครับแล้วมีเวลาให้ผมกินไหมครับอันเนี้ย
เขายื่นมาแล้วอะครับ ในมุม
ต้องตอบตอนนี้ด้วยเหรออันเนี้ย
ใช่
ใช่ครับ
Welcome to Orange
เขาไม่เป็นแม่สีถูกไหม
Orange
อ่าตรงนี้มันไม่มีใครแม่สีแต่แค่เขา
มังกร
ไม่ไม่อยาก
ใส่สีส้ม
อ๋อก็คือเราสามารถไล่เขาได้
ถูกต้องครับที่เป็นสีเดียวกันหรือว่าไปชิงใครก็ได้ที่จะไปสีนั้น ตอนนี้มันก็มีสอง
ผมว่าเวกตีเชื่อผมเชื่อผมเวกตี
ก็ต้องเปลี่ยน เวที่สองคือ
ตอนนี้เวกกำลังล้อหลอกอยู่
ว่าเนี่ยสภาไม่ได้บังคับไฟแล้ว เจอกันอีกที
สีส้มวะ
เราเล่นเดิมพันสูงสุดมันได้เท่าไหร่ครับถ้าเล่นอะถ้าดิวเดิมพันกันเองมันได้เท่าไหร่
มันอยู่ที่ดีลดีลได้เต็มที่นะครับถ้าเรื่องดีลแต่ถ้าสภาก็คือเรื่องชิงสีเป็นห้าไฟห้าอ่าห้าไฟแล้วก็ค่าไล่มันสามล้าน ส่วนเรื่องเดิมพันเรา
อันนี้ผมขอถามเฉยๆนะอันนี้ ปล่อยสูงสุดเท่าไหร่ครับ
เรียนไหวเท่าไหร่ครับ
อ๋อ ผมถามก่อนนะครับ
อธิบายแบบนี้ครับ เรื่องเดิมพันไม่ไม่สภา
นึกไม่ออกเลยว่ามังกรทองจะมาใส่สีส้มมันจะเป็นยังไง
ถ้ากลางอะครับถ้ากลางอะไรประมาณเนี้ย
เป็น เป็นฟังให้
กลางกับสภาได้ไหมครับ ถ้าตัดสินใจแบบว่าผมคิดมาแล้วว่า เออ ยังไงก็โดนจนมุมแล้วต้องเล่นนะครับก็เดิมพัน ประมาณเนี้ยกลางสภาได้ไหมครับ เงินก้อนนั้น
หลุยเอ่อโค้ชสนใจเดิมพันไหมครับผมคุยให้เอา
ไม่
อ่าเนี่ยคืออันเนี้ยผมถามสภา
ผม ถ้าเขาอยากเดิมพันแบบว่าเกินกำหนดของสภา ก็ต้องถามเขาไหมว่าความต้องการ
ใช่ใช่
เขาเท่าไหร่
ถูกต้องถูกต้องนั่นแหละแล้วก็เลยเอ่อที่
ก็เลยงงว่ามัน
ก็เอาเขาอยากเลยอยากฟังทางหลุยงั้นหลุยพูดก่อนได้ไหม
อุ้ยชิงสีว่าเฮีย
พูดก่อนดีกว่า
อ่ะลองลองคุยกันดูก่อนอยากได้ประมาณเท่าไหร่อะ
เอาแล้วไง
จริงไม่เกี่ยวผมนะผมสื่อกลางให้กันไม่งั้นไม่จบ
ผมอยากรู้เฉยๆครับ
ในมุมสภาเขาจ่าย
มันเป็นมันเป็นเกินกำหนดสภาครับ ผมก็จะไปรู้ได้ไง
ใช่ในมุมสภาเขาจ่ายสามล้านแค่นั้นเอง
คือสูงสุดของสภามัน มันมี
ตั้งสามล้านนี่
ของสภาเป็นเขาเสียค่าไล่สามล้านหากเข้าสภาหนึ่งล้านสภาจะเอาไปลงชุดให้ผู้แพ้
ครับ
แล้วก็ผู้ชนะจะได้สองล้านนั่นเลยครับ แต่ในเรื่องของการเดิมพันเนี่ย เราคุยกันเลยแต่ว่าสภารับฟังให้
เอาไง เอาแล้วไง
สอนให้ครับผม
กูบอกมึงได้ไง มังกรออกจากถ้ำเพลิงภูเขาไฟมรณะ แห่งแม่น้ำบางกะปิ กำลังจะออกมา
ห้าไฟแน่นอน
เราจนมุมแล้วปะ
อุ้ย อุ้ยอันนี้ล้อหลอกกันนะ อันนี้ล้อหลอกนะ
เลยถ้า
เวกล้อหลอกจัด
อยากจะลองเดิมพัน
เหี้ยเวกล้อหลอกจัด
ไหมฮะ ไม่ไม่งั้นไม่จบแน่เลย
เป็น
ป้าแป๊ะป้าแป๊ะอยากเดิมพันเท่าไหร่ป้าแป๊ะ
มีล้อ
ครับ ผมเป็นสี่ครับ ครับ
โอเค
อันนี้ที่เบสเปลี่ยนสีใช่ไหมครับสรุป
ทีม
ใช่ครับ เป็นสี่
โอเค
โอเค
เฮ้ย
มีเวลาให้ ไม่เกินเจ็ดวันนะฮะ
จริงปะเนี่ย
แล้วก็หลังจากตัดสินใจเปลี่ยนแล้วมันมันรุ่งขึ้นจะเดินมาเป็นเล่นแทนอะไรไม่ได้แล้วผมให้ทบทวนอีกทีนะ ถ้าตอบแล้วคือ
เอาจริง ๆ เฮียเดจาวูตอนชิงสีเมืองเก่ามาก ลุ้นจนจะเป็นบ้าเฮียทันในช่วงนั้น
ทันครับทัน
แล้วนะครับ
ครับ
เฮ้ย
อ๋อแล้วก็อีกอย่างนะครับ ถ้าเจ็ดวันแล้วทิปเปอร์เดนไม่เปลี่ยนจะมีบทลงโทษหนักนะครับ
ครับไม่มีปัญหาไม่ทำผิด
ถ้าเจ็ดวันไม่เปลี่ยนสูตรเราจะโดนสภาเอาไม้เดียวตีก้นนะเวก
อ่ะเดี๋ยว
คิดิว
อธิบายนะครับ หลังจากที่จากนี้ไปที่ไม่ได้
เอ้ย
สภาไม่อนุญาตให้ใส่สูทฮูดอะไรต่างๆครับ ให้ใส่ได้แค่เกาะถ้าจะเข้าร่วมเล่นกิจกรรมนะครับ
โอเคครับ
ก็ต้องมาแจ้งเปลี่ยนภายในเจ็ดวัน
ครับเข้าใจแล้วครับ
เรียกว่าเสร็จแล้วก็มาแจ้งเลยดีกว่าให้มันไวที่สุดนะแต่
ไม่นะ
แค่เกราะนะครับ
มังกรทอง มังกรแห่งเพลิงภูเขาไฟมรณะ
สีขาวว่างนะครับ จ่าย ห้าเอ็ม
เชิญครับ
อุ้ยอุ้ยอุ้ยสีขาวว่างใจห้าเอ็มอุ้ยฮัลโหลครับ สีส้มหาแม่สีอยู่ครับอ่ะมามังกรทองมาเป็นแม่สีให้หน่อยครับ
ผมรอแล้ว
ใช่ไหม
ป้า
ครับว่าไงหนู
ป้า
ฟังหนาวฟัง
ว่าไง
อะไร
เออ
พี่ไปพักยังอ่ะ
ยังยัง
เดี๋ยวไปทำอะไรต่อเนี่ย
พี่ทำอะไรต่อ
ไม่รู้อ่ะ
อ่า
กูขอเข้าไปฟังของมึงก่อนมาไอ้ดิวมันนี่มัน
ต้องไปฟาร์ม
อะไรนะ
เพื่อน
เข้าใจเข้าใจ
เวลาที่แบบว่าใครที่อยากได้อะไรมากๆอะผม
ใช่ใช่ใช่มันต้องตียากๆอย่างนี้แหละ
โดนไหมเนี่ย
อยากได้อะไรผมยิ่งไม่อยากให้เลยเพื่อน
ฮัลโหลแล้วไปสีอะไรกันอ่ะ
นี่ไงถ้าไปสีส้มพี่จะไล่ผมไหมนะ เค โอ ดี
สีส้มป่ะพี่โจ๊กยินดีต้อนรับป่ะพี่โจ๊ก
มังกรสีทองใส่กับสีส้มโอ้โหตรุษจีนชัด
จุดจี
งี้ผมไปพี่จะไล่พวกผมไหมผม
กำลังหาว่าๆกำลังหาแม่สีเลยเอ๊ะมาเลยครับ
สีดำอ่ะ
เฮ้ยทำไมยืนคุยแล้วก็หอมจังอะน้ำหอมหรือเปล่าเนี่ย
กำลังหาแม่สีเลยครับมาเลยครับโอ้โหน้ำหอมอะไร
น้ำหอม
แต่เมื่อกี้ผมลุ้นอยู่นะนึกว่าจะใส่แล้ว
แต่มันก็ไม่สนุกเลยครับ
ไม่ชอบให้อะไร
คือรู้ไหมครับ สิ่งที่ตอนนี้ที่มันเขาอยากเล่นนะครับ ผมแค่ไม่อยากเดินตามเกมเขาอะครับอยากเล่นไหมมันยากครับ
อืม ว่าแล้วว่าแล้ว
ยากจริงครับวันนั้นเดือนกว่าแล้วฟาร์มของมาขนาดนี้แหละใครๆก็อยากเล่นอะ
อืม
แต่ว่ามันเคี่ยวครับอยากแกล้งคนอะ
โอเคเอ้ยน่าสนุกแฮะ
จริงแต่ว่าคิดสิ่งนะครับพรุ่งนี้
คืออย่างงี้ครับ มันมันไม่ได้ปิดอาทิตย์หน้าครับ ผมไม่ได้รีบขนาดนั้น
อืม อันนี้ก็จริง
ใช่
อุ้ยเดือดเดือด
เวลาเยอะเลยครับ
ใส่เกาะสีดำสักห้าวันดีมั้งอีเฮ
หกวันหกวันเซฟ
หกวัน
เราเราเรามีสีในในใจไหมสีขาวเหรอ สีขาว
ที่คุยกันตอนแรกชมพูกับกับเขียว
คืออยากไปแบบสีแปลกๆอ่ะ แล้วแบบ
เขียวเขียวขี้ม้า
ไม่เขียวเลย
เหลืองเหลืองเหลือง
พี่บิ๊กโจ๊ก
วะ
ผมชอบนะครับสีเหลืองอะป่า
สีเหลืองก็ก็ดีครับ
น้อง
เหลืองก็ดีนะคุณชิดิว
อะไรนะลูก
น้องมันจะ
อะไรนะครับผมไม่
โกรธไหม
เวลาไฟท์เราก็วิ่งตะโกนรักพ่อรักพ่อ
ฮะไม่เอาสิครับแบบนี้ไฟก็ตะโกนให้เราดู
น่าเชื่อที่เป็นโดนไล่สี โอ้
นั่นน่ะสิ
ไวจัดอะจนมุมเลยครับ ชิดประตูเลยอะ
อย่างนี้ก็ข่าวสุดเลยเลยครับ
ไม่นะ ผมว่า มีแผนอะไรอยู่หรือเปล่า
ไม่มีแผนไม่ล้อหลอกเลยพูดกันตรงๆครับ
แหม
รู้กันอยู่ครับ ข่าวสุดจริงๆครับ ปกติผมไม่
แล้วไงครับเคดี
อย่างนี้แล้ว
ดีเล่นกับใครมีแผนจะเล่นกับใครอีกไหม
ไม่ครับ เอาตัวเองให้รอดไปวันๆนะตอนนี้
ไม่มีเหรอ ฟาร์มเหรอ เดี๋ยวแพทอุ้มก็มาแล้วนี่
ครับ ก็
ใหม่ก็จะเข้าอีกผมมีอะไรให้ทำเต็มเลย
อ๋อครับ
งานร้านก็จะเข้าอีก โอ้ยาวๆอ่ะ ผมว่านะ
น่าเล่นเบียร์ดีอะเนอะ
อืม
ตอนนี้พวกผมก็ เอ่อเอาเอาตัวเองให้รอดไปวันๆฮะ
เอ้ยเพิ่งกินไปเลย
ยังยัง
โทษทีครับ
ฮัลโหลครับ
ยังไม่พร้อมหลาย ๆ อย่าง
ใช่ครับเพิ่งกินไปเมื่อกี้อันสุดท้าย
ครับ
อืมไม่มีพี่
โอเค เวกชิริวสู้ๆนะ
ไม่เดี๋ยวเอาไปเขียวอ่อนแล้วกัน
เอาเอาเออพี่โจวันไหนพี่ว่างอยากซ้อมมาซ้อมได้นะครับพี่ ตอนนี้ไม่น่าซ้อมใครแล้ว
โอเค
แต่ซ้อมได้ตลอดเลยจาก
โอ้ยนั่นดีเลย
อันนี้
ได้ครับได้ครับได้ครับ
เจ๊มีรถมา
ครับถ้ายังไงติดต่อป้าผมได้เลยครับ
ไม่ มีเลยเหรอเจ๊
ได้ครับ เดี๋ยวติดต่อรูปหล่อชิริวไปครับ
โอเค โอเคทำอะไรอยู่อะ
เล่นกับ
โอเคผมไปก่อนนะ สู้ๆนะ
เพื่อนเพื่อนที่ไหน
ขอบคุณนะครับ
ไอ้บีบไปแล้วเหรอ
ขอบคุณที่มามาให้กำลังใจครับ เดี๋ยวเปลี่ยนเขียวอ่อนกับแครอทแล้วกัน
อะไรนะเจ๊
มันจะได้เป็นไอ้นี่ส้มตำไหม
ป้ามีข้าวไหมครับ
เรื่องไม่มีแล้วครับ พี่บิ๊กโจ๊กมีข้าวไหมครับ
มีมีมี
อ่ะถ่ายข้าวเนี่ยโดนซื้อรีบไปแล้ว
ข้าวไหมครับ
เลขเลขเลยครับ
หกห้าสองครับ
ขอไกล
อะไรนะป้า
ขอเผื่อป้าจานหนึ่งด้วยได้ไหม
เอาไป
ขอเพื่อป้าจานหนึ่งได้ไหมครับ
ได้ได้ครับได้ไม่มีปัญหาเลยครับ
ขอบคุณครับพี่
แล้วครับหมดตัว
ขอบคุณครับฮะ
ไม่โจ๊ก
หนึ่งเก้าแปดหนึ่ง
เวโดนไถข้าวไอ้เหี้ย
โจ๊กเหมือนพายุเข้า เวลาพูดอ่ะ
ผมเหรอ
ใช่
เสียงมาลั่นเหรอ
ไม่ใช่มันซ่า ได้เป็นเหมือนกันปะคนอื่นได้เป็นเหมือนกันปะตีเหมือนกันปะ
อืมหายไหม